สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับทางช่องรอนเทิดพงศ์ครับ วันนี้นะครับทางช่องของเรานะครับก็จะมาอัปเดต ข่าวสารนะครับของโรคระบาดโรคลัมปีสกินนะครับที่กำลังระบาดอย่างหนักในแถบภาคอีสานของเรานะครับ วันนี้นะครับเราไปดูที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจังหวัดที่ใกล้เคียงกับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเมื่อวานเราก็ได้อัปเดตนะครับการประกาศโรคเขตโรคระบาดนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เราก็เดินทางมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีการระบาดของโรคลัมปีสกินเป็นอย่างหนักนะครับโดยที่จังหวัดกาฬสินธุ์นั้นก็ได้ประกาศนะครับเป็นเขตโรคระบาดไปตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ครับ วันนี้เราไปดูประกาศของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเรื่องการกำหนดเขตโรคระบาดชนิดลัมปีสกิน ในสัตว์ชนิดโคกระบือครับ ด้วยจังหวัดกาฬสินธุ์พบว่า หรือสงสัยว่ามีโรคระบาดในสัตว์ชนิดโคเนื้อ ป่วยด้วยโรคลัมปีสกิน ซึ่งเป็นโรคระบาดตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ พ.ศ. 2558 โดยมีแนวโน้มที่จะระบาดไปยังพื้นที่จังหวัดอื่นๆได้ จากการเคลื่อนย้ายสัตว์ที่เป็นโรคระบาดหรือพาหะของโรคระบาด จึงอาศัยอำนาจ ตามความในมาตราที่ 21 แห่งพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ พ.ศ. 2558 ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์จึงออกประกาศไว้ดังต่อไปนี้ 1. ให้ท้องที่ทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอในจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นเขตโรคระบาด ชนิดโรคลัมปีสกินในสัตว์ชนิดโคกระบือ 2. ห้ามมิให้ผู้ใดเคลื่อนย้ายสัตว์ชนิดโคกระบือหรือซากสัตว์ดังกล่าวเข้าออกผ่านหรือภายในเขตโรคระบาด เว้นแต่จะได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากสัตวแพทย์ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบประจำเขตนั้น ทุกครั้งที่มีการเคลื่อนย้าย ตามที่พระราชบัญญัติ ในมาตราที่ 22 แห่งพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ พ.ศ. 2558 ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ 17 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ได้ประกาศเป็นเขตโรคระบาดไปตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยโทษนะครับก็จะเหมือนกันนะครับก็จะจำคุกไม่เกิน 2 ปีแล้วก็ปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับถ้า มีเกษตรกรผู้ใดนะครับที่ฝ่าฝืน ตามประกาศตัวนี้นะครับซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่ถือว่าระบาด กันอย่างหนักนะครับ โดยที่ ตอนนี้เนี่ยก็ทางกรมปศุสัตว์เนี่ยก็ลงพื้นที่นะครับ ช่วยเหลือเกษตรกรนะครับในการที่จะไม่ว่าจะร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในการพ่นนะครับพ่นฉีดยานะครับป้องกันแมลง นะครับ เพราะว่า เป็นพาหะนำโรคนะครับ ดังที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็เป็น กรมปศุสัตว์นะครับที่ลงพื้นที่นะครับตรวจ เยี่ยมแล้วก็ดูแลชาวบ้านนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นภาพอีกส่วนหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชม มีจังหวัดไหนบ้างนะครับในตอนนี้ที่ได้ประกาศเป็นเขตโรคระบาดนะครับ ลองคอมเมนต์ มาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับตอนนี้ใครที่เกษตรกรท่านไหนนะครับที่กำลังเผชิญ กับโรคนี้อยู่นะครับลองเล่าประสบการณ์ให้เกษตรกรท่านอื่นฟังหน่อยครับ ผ่านคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอาการของวัวนะครับตอนนี้หายหรือยังลองมาคอมเมนต์เล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังได้อ่านหน่อยกันนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับก็เป็นข่าวสาร เล็กๆน้อยๆนะครับจากทางช่องของเรานะครับ ที่ได้นำมาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆนะครับให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมนะครับตอนนี้นะครับเห็นขายนะครับมีการขายวัคซีน ลัมปีสกินนะครับในกลุ่มนะครับ ขวดสีออกข้อฟ้าเขียวนะครับ ขวดละหลายพันบาทนะครับหลายพันนะครับที่ขายกันอยู่ในกลุ่มตอนนี้ แต่นะครับในกรมของกรมปศุสัตว์เองนะครับก็กำลังที่ไป พยายาม นำเข้าและก็หาวัคซีนนะครับผมเชื่อว่าถ้า กรมปศุสัตว์ได้นำเข้าวัคซีนมาก็อาจจะราคาถูกกว่าตามที่ขายในกลุ่ม นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ลองติดตามข่าวสารจากหลายๆแหล่งดูนะครับไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ในเว็บไซต์ ในข่าวทั่วไปนะครับในตอนนี้เนี่ยหลายช่อง ทางข่าวในทีวีเนี่ยก็มาทำ เรื่อง ข่าวโรคลัมปีสกินกัน มากขึ้นนะครับตอนนี้กำลังได้รับ ความให้ความสนใจจากสื่อสารมวลชนหลักๆนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับในข่าวสารคลิปต่อไปพบกันใหม่อย่าลืม Subscribe ให้กันด้วยนะครับพบใหม่ครับสวัสดีครับ